สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง mon Baolaos คือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาสอนสานตะกร้อหรือว่ากระต่อเนาะ เนี่ยอยู่ที่บ้าน Baolaos เอิ้นกระต่อเนาะ <laughs> ที่อยู่พี่สิเอิ้นตะกร้อเนาะพี่น้อง ตะกร้อใบมะพร้าวนี่ เดี๋ยวสิมาสอนสานตะกร้อใบมะพร้าวมื้อนี้โอเคพี่น้องจังได๋ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ
พี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ด ตะกร้อเนาะพี่น้อง ตะกร้อหรือว่ากระต่อใบมะพร้าวเนาะพี่น้อง โอเคเฮาก็มาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเกาเนาะพี่น้อง <laughs> กรรไกร แล้วก็ใบมะพร้าวสองก้านเนาะพี่น้องสองใบเนาะ สองใบ สองใบ ตอนแรกเฮาก็ เอา ก้านมันออกเนาะพี่น้อง ทั้งสองอันเลย โอเคพี่น้องหลังจากที่เฮาได้ปีกออกมามันก็สิได้ลักษณะนี้เนาะ สี่เส้นจังซี่เนาะพี่น้อง เอาคาบกันจังซี่เนาะ ซบกัน คาบกันจังซี่เนาะ คือสิเห็นเนาะ คาบกันจังซี่แล้วก็ เส้นลุ่มสุดเนาะพี่น้องเส้นลุ่มสุดเอามาไว้กลางนี่แล้วก็เส้นเทิงสุดนี่ก็เอามาไว้กลางคือกันเนาะพี่น้อง กลางจังซี่เนาะ แล้วจากนั้นก็ไปขึ้นมา ปึ๊บนี่ตัวนี้ก็ไปขึ้นปึ๊บนี่มาขัดกันนี้เนาะพี่น้อง ขัดกันนี่ก็สิได้ลักษณะนี้เนาะ หลังจากนั้นก็ไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปให้มัน ไปเรื่อยๆ ตัวนี้ไป ดึงแน่นๆ ไปเรื่อยๆ ดึงแน่นๆ ไป ขนาดเริ่มเปลี่ยนแล้วพี่น้อง ไปมานี่อีก นี่ก็ไปนี่ ไปเรื่อยๆพี่น้องไปหอบเลย ไป เดี๋ยวให้เบิ่งทางหลังเนาะพี่น้องว่าเป็นจั่งใดเนาะ ทางหลังก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะ ตัวนี้ก็ ไปมานี่ ตัวนี้ก็ไปมานี่ ทับมานี่ คัดตัวนี้ เป็นลักษณะนี้เนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปนี้ นี่ก็ไปดิ นี่ก็ไปนี่ ดึง เป็นลักษณะนี้เนาะพี่น้อง คันทางนี้ก็สิสานง่ายเนาะ คันสานทาง โอเค กะว่าพอแล้วเนาะ ส่ำนี้ พอแล้ว เราก็เสียบเหน็บเลย เสียบ ตัด เสียบนี่ เสียบไปเรื่อยๆเนาะ ดึงให้แน่น โอเคพี่น้อง หลังจากเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ก็ตัดเลย เดี๋ยวเข้าไป นี่ก็ตัด เสียบเข้าไป นี่ก็ตัดคือกันเนาะ อยากให้มันแน่นก็พับส้นมันจักหน่อยเนาะ นี่ ก็สิแน่นขึ้นเนาะพี่น้อง คันตัวนี้ก็อยากให้มันแน่นก็พับเข้ามานี่ สอดเข้ามาตัวนี้ พับขึ้น พับขึ้นมานี่ ตัดทิ่ม จิก สิแน่นขึ้นเนาะพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้